เอาละครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi T H Channel นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest Revenge นั่นเองนะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาลงเจ้าอ่า Ice Dragon Nest แล้วนะครับ เข้ามาลุยกันเลย เป็นปาร์ตี้แบบ สี่ คนนะครับ เป็น Ice Dragon four People Party นั่นเองนะ มา stage แรกครับ เจอกับเจ้านี่ครับ Mutate Kodiak นะครับ ก็ย้ำมันไปฮึบเอื้อรอดเว้ยเฮ้ย ขอหวดฟรีอื้อหือเซ็งเลยว่ะ buff อยู่ไหน buff อยู่ไหนล่ะ buff ยังไม่มาตีก่อนแล้วกัน เออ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 หวดแม่งฟรีๆไป หวดมันไปยาวๆ buff มาแล้ว เอา buff ก่อนฮึบหวดครับ หวดครับ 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 ทางนู้นครับ ปึ๊บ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  ตรงนี้เนี่ยอย่าให้เจ้าตุ๊อ่าลูกตัวน้อยๆที่มันวิ่งออกมาเนี่ย วิ่งไปถึงมุมได้นะครับ เพราะว่ามันทำ damage ระเบิดทั้ง map เลยนะ แล้วก็พวกตัวรอบนอกเนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องตีก็ได้ครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราจะหลบเลเซอร์ของมันได้นะ อ่า buff อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ผมหาเหลี่ยมมา buff ไม่เจอแล้วอันนู้นว่ะเฮ้ยเอ้ยอึ๊บ เจอ buff อยู่ข้างหน้า ดีจุง อะไรอีกอะไม่รู้ ตีนี่ก่อนแล้วกัน เกะกะใช่ไหมเอง ยิงอยู่ได้ หวดฟรี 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 ยาวไป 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 หลบ ปุ๊บ ปั๊บ อ่าฮึบเจาะเกาะพุ่งชน วิ่งหลบ หนึ่งจังหวะ อะ โดน โดนเรา ฮึบ ฮึบ มันดูดเข้ามาเหรอ เมื่อกี้นี้มันทำอะไร ขอปั้นหน่อย ขอกงล้อมหาสนุกหน่อย อื้อขอเจาะเกาะหน่อย ฮึบ อึ๊บ อึ๊บ หลบฉาก ขอตีหน่อย ออกไปแดดเกตอื้ออื้อมาแล้ว มันปล่อยพิษลงมาจากฟากฟ้าแล้ว หลบครับเรา วิ่งยาวๆไปฮะ อันนี้ตัวเราจะติดสถานะ confuse นะครับ ทำให้การกดเดินของเราเนี่ยมันสับทางกัน เพราะฉะนั้นก็กดทั้งสองปุ่มเลยครับ อย่างตอนนี้ผมกด A กับ D นะ มันก็จะสไลด์มาทางด้านขวาอย่างเดียวเลยครับ ก็ประมาณนี้ แล้วบอสก็ตายไป <laughs> ใครทำอะไรมัน <laughs> มีคนกระตุกครับ พระแล้วกระตุกนะ <laughs> เน็ตไม่ดี <laughs> สู้ๆเออ ก็ stage แรกนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ มันจะยากแค่ตอนฉากที่มันลงพิษมานั่นแหละ คนที่ไม่รู้เนี่ยก็จะกดเดินทางแค่ทิศทางเดียวนะครับ ซึ่งมันก็จะยากในการเดินนะ เพราะฉะนั้นให้กดสองปุ่มไปเลยครับ เอ่อ กดปุ่ม A กับ D แบบแบบผมก็ได้นะ แล้วก็บังคับทิศทางเอาครับ โอเค มาที่ stage ที่สองนะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวบอสเนี่ยจะยุกยิกมากเลยนะครับ มันจะมีจังหวะตอนที่มันดูดซับ damage นั่นแหละที่มันจะแรงๆหน่อย buff รอไป buff รอไป เจาะเกราะไปก่อนหนึ่งทีครับเราหน้าที่เรานะ หามุมตีฟรีกัน อุ้ยอุ้ย <laughs> ไม่ถึงอีกอื้อหือ นี่แน่ มันดูดยังวะดูดยังยังไม่ดูดหลบรอบเสาครับอ่า ฮึบตอนนี้มันจะบอกนะให้แทรกซึมอยู่รอบเสาครับแล้วมันก็จะใช้ skill นี้แหละ หมดแล้วก็เข้ามาสกรรมมันต่อหมดไปอ่ะดูด damage อื้อหือเกือบดีนะเบรกทัน ตอนมันดูด damage อย่าไปตีนะครับเพราะถ้ามัน stack damage ได้จนเต็มเนี่ยก็นั่นแหละเจ็บนะ อึสอึส Curse Energy ทางไหนเอ่ยอ่านี่ครับ ลูกดำๆพวกนี้ตีนะฮะถ้าปล่อยให้ลูกดำๆเนี่ยมาถึงบอสได้เนี่ยแรงนะครับ บอสมันก็จะทำการระเบิดนั่นแหละเป็น damage อย่างรุนแรง หดฟรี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 มันซ้ำสังเวียนละ ตอนนี้ไม่รู้อะไรเราบล็อกก่อนกันเหนียวไว้ไม่รู้มันทำอะไรบ้างนะ มาแล้วมันจะ stomp หรือเปล่ากลางฉากไม่ stomp ก็คิดว่าจะ stomp ไอเราก็ตั้งเกรงรอ หวดแม่งนี่แน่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 เอ้ย Curse Energy มาตีครับโอเค หมดยังหมดแล้วสิหมดแล้วสิหมดแล้วสิสวย ตบฉากนิดนึง เคลื่องดาบใส่ไป ulti ไปจัดเต็มอยู่แล้วเรื่องปิ้งย่างเนี่ยเอา มารวมพลังครับโอเคพอมารวมพลังตรงนี้เนี่ยครับก็ เตรียมมาอยู่ตามลูกบอลเขียวๆนี่เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนจุดเราก็ต้องเตรียมวิ่งไปฮะแล้วก็เจ้าสังเวียนมันมันจะไอ้นี่ละมันจะหมุนละนี่ไง ตาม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 ไม่งั้นเลือดเราจะยุบเรื่อยๆนะ ต่อไปจะไปไปทางไหนเนี่ย ทางนู้นเลยว่ะโหไกลไกลอึ๊บอึ๊บอ่ะ เฮ้ยอึ๊บวิ่งวนวิ่งวนรอบเสาเออ ประมาณนี้เอ้าโดนซะงั้น ทางไหนทางนู้น เอ้ยเออ หัวเสาวิ่งเร็วมากอ่ะ เออ เอออ่ะหลบมาแล้วโอเครอดครับ เอ้ยมันดูด รอดว่ะบัฟก่อน เจาะเกราะไปที อือหืออุตส่าห์ว่าจะปิดฉากสวยๆหน่อยนะอุตส่าห์งัดดาบขึ้นมา ประมาณนี้ครับอ่า stage นี้ก็จริงๆแล้วมันจะยากกว่านี้นะเผอิญว่าตี้นี้เขาเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะ คนก็ลงกันเป็นงานมากครับมีผมนี่แหละที่แบบค่อนข้างที่จะมือใหม่อยู่คนเดียวเลย buff รัวๆไป โอเคทีนี้เราก็จะได้เจอกับเจ้ามังกรไอซ์ดราก้อนสักทีนะ ข้างหลังเราใช่ไหมเนี่ย นั่นไง <laughs> buff ก่อน buff ก่อนโอเคก็นี่ครับเตะเสาสีดำเข้าไปใกล้ตัวมังกรนะฮะเสาที่มีนะครับสีดำมันก็ชื่อว่า Rage Ice Crystal เนี่ย ก็ถีบไปให้เข้าไปใกล้ๆมังกรนะครับมันจะมีวงเวทของมันอยู่นะ แล้วก็มันจะมีคนหนึ่งล่ออยู่แล้วครับจริงๆต้องหาคนมาล่อสักคนนะคนที่คิดว่า step ดีที่สุดในตี้อ่ะ แต่ทีนี้ตี้ผมก็มีอยู่คนหนึ่งไอ้จึ๊บตัวนี้ stomp สามทีนะฮะโดดให้ดีๆนะ โอเค <laughs> นี่แหละ เออ มา stomp สามทีครับ แรงอยู่นะ เออ ใครเลือดน้อยๆเนี่ย โดนเข้าไปนี่มีสิทธิ์ด้องสูงอยู่นะ ไม่ใช่หาว่าไม่เตือน โอเคครับ เดี๋ยวมังกรจะเป่าตรงกลางก็อยู่ด้านข้างเอาไว้ครับ แบบนี้นะ เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็วิ่งกันไปต่อ ที่นี้เขาฝั่งผมเขาเขาให้ใครเป็นตัวล่อวะ คือมี mage อยู่คนนึง อ๋อ แบ็กมาล่าเป็นคนไปล่อนะครับ อ่า ก็นั่นแหละ เรียกมาแล้วนะครับ อ่า เจ้าไอซ์คริสตัลธรรมดาเนี่ย สีฟ้าๆธรรมดา อย่า เราก็ต้องเตะหลบ เตะหลบไปด้านข้างนะครับ อย่าให้โดนมังกรโจมตีนะ เดี๋ยวเอาสีดำไปก่อน อือ เออ หมุนไป วนไป อึ๊ส โอเค นะครับ เพื่อเราจะเตะหลบเข้ามุมไปนะ stomp อีกแล้วเหรอ อึ๊ส อ่ะ โดน อึ๊ส อื้อ โอเค โห stomp บ่อยจังแล้ว ขอดูเลือดมาที <laughs> นี่แน่ แสนสี่ จวบจวบ เตะไป ชูดไป อือ ช่วยกันลุมไป อือ ได้ไหม อันนี้ไม่ถึง ถึงแล้ว โอเค มันจะมีวงของมันอยู่นะครับ พยายามเตะให้เข้าวงนะ เออ ไม่ใช่ว่าไปแค่ปิ่มๆวง เมื่อกี้มันไม่ถึงนะ ยังไงต่อ stomp อีกไหม stomp อีกไหม รอ ไม่ว่ะ มาอีกเสา อื้อ อื้อ มันยิงแล้ว รับรอไป โอเคครับ แล้วเดี๋ยวช่วงที่สามเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมี อ่า เจ้า monster มาก่อกวนเราตัวนึงนะครับ ก็คือ The Punisher ก็ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ แต่เราก็แค่ตีมันนั่นแหละ โอ้โห มัน stomp ระยะไกล มีคนโดนไปหนึ่งดอกนะฮะ อันนี้เป็นเรช ไอซ์อยู่นั่น โอเคครับ อาทีบเรชไปก่อน เร็วๆสิ ถีบแล้วสักทีสิ อื้อ อื้อ แล้วก็ มันมาแล้วเราก็ฆ่ามันนะ แล้วก็เอานี้หลบไปด้านข้าง อย่างนั้น สีดำเตะไปแล้ว หมดแล้ว โอเค รอ รอใหม่ครับ มาใหม่แล้วนั่นไง อื้อ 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 หลบ ต้องคอยระวังนะครับ เวลาเราจะเตะเตะเพลินๆ เดี๋ยวมันสตอมซีซัวมันเราตั้งหลักไม่ทันโดดไม่ทันนะ ยิ่งผมไม่ได้ติดเตะเตะเร็วมาด้วยเนี่ย มันจะจบไวมากเลย เอ้ย มันจะจบช้าหน่อยการเตะของผม อื้อ นั่นไง พูดอยู่หยกๆ นั่นไงเล่า เอ้ย <laughs> ยิงยัง ขอดูดมาที โดนสตอมไปทีก็ดูดคืนมาทีนะเรา เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้วก็จะเป็นห้องบอสแล้วครับ มันก็จะพาเรามาสู้กันตรงห้อง ห้องที่มันอยู่นะ ก็ทริคอันดับแรกนะครับ การสู้กับ Ice Dragon ก็คืออย่าไปอยู่ด้านหลังมันเด็ดขาดนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใช้ skill หางฟาดนะฮะ แรงมากๆเลย นี่แน่ นี่ไง นี่ไง โอ้โห โอ้โห โดนเต็มๆเลยครู อื้อหือ บอกแล้วไง โอ้ย ผมเลยไปตรงหางมานิดเดียวเองอะแล้วแบบโอ้โหดูมานาดิ มานาแม่งก็ไม่เหลือ โหดร้าย เอ้ย ตรงนี้ด้วย ระวัง เวลามันบินอย่างเงี้ยให้ไปอยู่ใต้ใต้ตัวมันนะครับ ผมลืมบอกไปเลย เออ นี่แหละ ต้องมาหลบที่ใต้ท้องมันครับ โอ้โห แม่งสตอมอีก สวยล่ะ เอาไป นี่แน่ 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 หวดฟรีก่อน หวดฟรีก่อน หวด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 เข้าไป เอ็ม พี เราหมดอะ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย หวดไปก่อนแล้วกัน หวดฟรีก็หวดไปก่อน ตรงหางมันจะมาอยู่นะครับ เออ ผมก็บอกไปแล้วว่าอย่ามาอยู่ตรงหางมันนะ แต่ผมอาศัยว่าผมพลิ้วพอสมควรนะ นี่เป็นไง <laughs> อึด อือหือ โอเค อ่านี่ครับ เวลาเพื่อนมีออร่าน้ำแข็งอย่างนั้น อย่าไปอยู่ อย่าไปอยู่ใกล้กันนะครับ เออ ให้หลบๆกันนะ เอาไปที เฮ้ย หางอีกแล้ว อ๋อ ไม่ได้ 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 กูวิ่งละ <laughs> ลืม โอ้ ดูดิ ดูดิ คือถ้ามีคนอยู่ข้างหลังปั๊บเนี่ยมันจะฟาดหางทันทีเลยนะ โอ้โห แม่งร้าย เออ เอ้ย ติด ติด ออกไม่ได้ เดี๋ยว โอเค เออ อยู่ไหนอะ มันไปไหนแล้ว ตรงกลาง เอ้ย อ่า อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ โอเคครับ อ่า มันจะมีคนนึงนะครับ เป็นตัวล่อให้มังกรโจมตี คนอื่นก็หลบเอานะครับ ให้มังกรโจมตีคริสตัลพวกนี้นะครับ แล้วก็อันสีเขียวนะให้เป็นอันสุดท้ายนะครับ อ่า ถ้าไม่ทันเวลาเนี่ย ทุกคนก็จะโดน damage แหละ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยว buff รอแป๊บ นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ ไม่ทันเหรอ หรือว่าทัน หมดแล้วนี่ ยำมัน บิน เดดเกตอึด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 โอ้โห แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อยู่ตรงหางแล้วเรา เดี๋ยวนะขอหามุมดีๆก่อน คราวนี้เราอ่ะ ถอยมาครับเรา อ่ะ ถอยนะ ถอยครับเรา โอเค อันนี้เป็นผมนะครับ ที่มี มีพื้นฟ้าเนี่ย ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆเพื่อนเราจะเลือดยุบเรื่อยๆนะครับ เราก็หลบฉากออกมานะ แล้ว skill เรามันไกลไม่พอจะช่วยใครอยู่แล้วครับ ก็ยาวๆเลย ถอยมาเลย ปล่อยเพื่อนเขาตีไป โอเคหมด อยู่ไหน อันนี้คนละเสา อ่า โอเคครับ ตีเสาพัง แล้วเข้ามายืนแทนนะครับ ในจุดที่เราตีเสาพัง ใช่ไหมอ่ะ ใช่สิ เออ ใช่ครับ เนี่ยครับ มีออร่าฟุ้งฟุ้งฟุ้งฟิ้งนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวมังกรมันจะโจมตีทั้ง map ครับ นี่ไง ถ้าหาเสาสิงเป็นของตัวเองไม่ได้เนี่ย ตายนะฮะ น่าจะประมาณนั้นเลย เรียบร้อยล่ะ เหลือห้าหลอดมันต้องตาย เฮ้ย ปัน ตุบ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 ไอ้หางอีกแล้วหลบได้ว่ะ นี่ไงเรา เจอแดดหลบ ตายซะ ยังอีก โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยว บล็อกก่อน เอ้ย อยู่ใต้ตัว ใช่ไหม ตายแล้วนั่นไงล่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ คือได้เห็นมันมันบินอยู่ตรงขอบฉากเนี่ย ให้วิ่งไปใต้ตัวมันทันทีเลยนะ ก็ ผ่านแล้ว ว้าว เฮ้ย ในที่สุด แต่ตายยับเลยอะ ตายแบบไม่น่าตายนะ ผมตายเพราะโดนหางเนาะ เออ แบบ <laughs> ตายแบบอนาถมากอะ เออ อันนี้คือนี่แหละครับ อย่างที่บอกผมไม่ไม่เคยลงแบบผ่านมาก่อนเนาะ ก็ต้องเก็บประสบการณ์ไปนะ ก็ช็อตที่สู้กับมังกรนี่แหละครับ อย่าไปอยู่ตรงหางมันนะครับ แล้วก็ถ้ามีเลือดสองล้าน แล้วก็มีคนมาฮิวเนี่ย ก็น่าจะตายกันยากอยู่แหละ <coughs> ลืมเปิดกล่องกับเขาอีก เออ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับใน part นี้ก็โอเคครับ ลง Ice Dragon ให้ดูกันแล้วเนาะ Nest ใหญ่ๆอย่าง Ice Dragon นะครับ ก็ ไว้มาพบกันใหม่ได้ใน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามเอาไว้นะครับ ไว้ยังไงมาเจอกันได้ใน part หน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I kiss my wishes to the future days. ドアの向こうで会えたら I kiss my wishes.